ไผ่วะโซ่ว สวนธนพัฒน์สกลนครนะครับ หรือไผ่เสือ ครับหน่อเริ่มแทงสวยนะครับ ปกติแล้วหน่อ นะครับปลูกดีน้ำดีนะครับถ้าบำรุงก็จะ หน่อจะใหญ่กว่านี้นะครับหน่อมีน้ำหนัก เลยทีเดียวนะครับ รสชาติ กรอบ อร่อยนะครับ เสี้ยนน้อย นะครับส่วนลำก็ใช้ได้นะครับลำก็ไปทำเกี่ยวกับพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็ล้างน้ำ นะครับ ในด้านของ ไม้เสียบลูกชิ้น นะครับตะเกียบก็ทำได้นะครับ เพราะเนื้อไม้เขาจะแกร่งนะครับ